สวัสดีครับ PanuGold ครับ วันนี้มีพัสดุส่งมาที่ร้านนะครับนะก็เป็นงาน มาให้ผมคัดเล็กน้อยนะครับ มีอะไรมั่งเนี่ย มีนาฬิกานะครับ มีพวก สร้อยนะครับ เข็มขัด วิธีเช็คเบื้องต้นง่ายๆเลยครับ เราจะคัดด้วยแม่เหล็กครับ วิธีง่ายๆนะครับ วิธีคัดเครื่องเงินนะครับ มีเพื่อนๆสอบถามผมมาเยอะนะครับ ว่าเงินแท้เนี่ยดูยังไงนะ เบื้องต้นเราจะคัดด้วยแม่เหล็กนะครับ อันนี้แม่เหล็กดูดติดนะครับ เล็กน้อยนะครับ สังเกตจากคราบสนิมเรือนนี้ยังไม่ใช่เนื้อเงินครับ เก็บคืนนะ อันนี้อันที่สองครับ อันนี้ชัดเจนเลย อันนี้เป็นเนื้อสแตนเลสไม่ก็เหล็กครับ แม่เหล็กดูดติดนะครับ คือ ของชิ้นนี้นะครับ มีพวก เหล็กผสมอยู่นะครับ ยังไม่ใช่เนื้อเงินเนาะ อันนี้เนื้อเงินครับ มีลุ้นนะครับ แม่เหล็กดูดไม่ติด อันนี้เป็นเข็มขัดเงินครับ แต่ว่าเปอร์เซ็นต์ไม่สูงมาก เป็นเงินเปอร์เซ็นต์ต่ำนะครับ แยกไว้ก่อน อันนี้เรือนสแตนเลสครับ มีปั๊มชัดเจนเลย อันนี้ยังไม่ใช่เนื้อเงินนะครับ เก็บคืน มาลุ้นกันชิ้นสุดท้ายนะครับ เรียบร้อยครับ แม่เหล็กทำปฏิกิริยาดูดกับ สิ่งของที่เป็นโลหะติดนะครับ อันนี้ยังไม่ใช่เนื้อเงินนะครับ อันนี้ก็ไม่ใช่ คือชิ้นส่วนของเส้นนี้เนาะ โอเค สรุปได้ว่าเส้นนี้นะครับ อาจจะเป็นเนื้อเงิน เดี๋ยวเราไปดูกันครับ วิธีเช็คเบื้องต้นครับ ด้วยกรดเคมีนะครับ อันนี้จะเป็นน้ำกรดนะครับ กรดไนตริก 68% ครับ หยดกรดเข้าไปครับทีนี้ หยดเข้าไปเลยนะครับ สังเกตได้ว่า น้ำกรดนะครับ จะทำปฏิกิริยากับ ไอ้เส้นโลหะที่เราขูดไปที่หินเมื่อกี้นะครับ อันนี้คือน้ำเกลือนะครับ น้ำเกลือแกงบ้านทั่วไปเลย หยดตามเข้าไปครับ เห็นเป็นคราบขาวนะครับ อันนี้เป็นปฏิกิริยาที่บ่งบอกว่าเข็มขัดเส้นนี้นะครับ เป็นเนื้อเงินผสมอยู่นะครับ วิธีต่อไปก็คือที่เราจะคำนวณซื้อนะครับ เดี๋ยวเราต้องเอาเข็มขัดเส้นนี้นะครับ ไปเข้าเครื่องเช็คเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วเราก็จะรู้นะครับว่าเส้นนี้ กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ เรามาอยู่หน้าเครื่องเช็คเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะทำการเช็คเปอร์เซ็นต์นะครับ เราจะดูว่าค่าเฉลี่ยของเข็มขัดเส้นนี้นะครับ เงินจะมีเปอร์เซ็นต์อยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราให้เครื่องคำนวณผลเปอร์เซ็นต์เงินออกมานะครับ เดี๋ยวเราจะเอาเปอร์เซ็นต์เงินเนี่ยไปคำนวณซื้อนะครับ เดี๋ยวรอเช็คเปอร์เซ็นต์นะครับ 40 กว่าวินะครับ เดี๋ยวเราก็จะรู้ผลนะครับ ว่าเส้นนี้ออกมากี่เปอร์เซ็นต์นะครับ โอเคครับ สรุปได้ว่าเข็มขัดเส้นนี้นะครับ เป็นเงินอยู่ 57% นะครับ โอเคครับ เข็มขัดเส้นนี้นะครับ จะมีน้ำหนักอยู่ที่ 3.18 กรัมครับ เดี๋ยวเรามาประเมินราคาซื้อกันนะครับ เข็มขัดเส้นนี้นะครับมีเปอร์เซ็นต์เงินอยู่ 57%นะครับผมคำนวณซื้ออยู่ที่กรัมละ 14 บาท เอา 14 คูณด้วย 233.18 กรัมครับ สรุปได้ว่าเข็มขัดเส้นนี้นะครับขายได้ที่ราคา 3,264 บาทนะครับ ครับสำหรับคุณพี่ท่านใดนะครับที่สนใจจะใช้บริการกับร้านภานุนะครับสามารถทักเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ก่อนเลยนะครับร้านเราตั้งอยู่ที่โครงการสำเพ็ง2ถนนกัลปพฤกษ์ย่านบางแคครับใครมีเงินทองนาคจะขายนะครับสามารถเดินทางนำมาให้ภานุเช็คที่ร้านได้เลยนะครับ